วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดี สำนักวิทยาบริการได้ทำพิธีเปิดนะจำหน่าย อาหารและเครื่องดื่มเป็นของว่างนะครับ เป็นวันแรกนะครับ ก็โดยการ ให้เอกชนมาเช่าสถานที่นะครับ ขาย อาหารว่างนะครับ ชื่อว่าร้าน อบอุ่น S O A R นะครับ ซึ่งก็คือร้านอบอุ่นณ สำนักวิทยาบริการ โอ เอ อาร์ เป็นชื่อย่อของสำนักวิทยาบริการนะครับ
ตอนนี้กำลังจับสลากรางวัลให้กับ บุคลากรนะครับ สำหรับ การเปิดร้าน อบอุ่น S O A R
เปิดได้
วันนี้นะครับ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
ทีวีเปิดได้ มูลค่าห้าสิบบาทนะคะ
ค่าใช้จ่าย มูลค่า ห้าสิบบาท
เลือกเอ่อกินอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าแล้วถึงทีนี้บุคลากรทุกคนเนี่ยจะ ได้สิทธิ์ ดื่มฟรีหนึ่งครั้ง
กินด้วย
เออกินด้วยหนึ่ง
อาจจะเป็นขนมอาจจะเป็นน้ำ
เออหนึ่งครั้งค่ะ วันละสิบคน
จนกว่าจะครบทุกคนเพ่ราะฉะนั้นคนอื่นไม่ต้องเสียใจ
ใช บาทต้องจ่ายเองนะคะจ่ายเพิ่มนะจ่ายเพิ่ม
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ห้าสิบบาทเหรอคะ
ค่ะผอจะจ่ายให้หมดทุกคนเลย
นะคะก็คือถ้าเขาจับวันนี้แล้วเนี่ยเหลือห้าเราก็จะไปโฆษณาต่อว่า
โอเค
ให้โฆษณาต่อว่า ว่าพรุ่งนี้มีอีกห้ารางวัลให้มาหยิบนะคะแล้วก็ของบุคลากรเนี่ยอาจารย์จะหยิบทุกวันวันละสิบชื่อ
อ๋อ ค่ะ
ในร้านนี้ฮาลาลใช่ไหมครับ ช่วยยืนยันกับผู้ชมหน่อยเดี๋ยว จะได้มาอุดหนุน สวยตามธรรมชาติ